ภาพมาแล้วลิซ่าเฟเดริกเดทที่ร้านนี้ มื้อนี้หวานหวาน หลังมีการเปิดเผยว่าลิซ่า blackpink ได้ใช้เวลาพักผ่อนร่วมกับครอบครัวของเฟเดริกอาร์โนลที่ประเทศกรีซ ล่าสุดในรูปที่ลิซ่าเพิ่งลงในอินสตาแกรมก็มีคนแอบสังเกตว่าเสื้อที่ลิซ่าใส่นั้นเป็นชุดเดียวกับที่ลิซ่าใส่ไปออกเดทกับเฟเดริกอาร์โนลที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในกรุงปารีส และก่อนหน้านี้ก็เคยมีรูปหลุดออกมาเมื่อเดือนที่แล้ว ร้านอาหารดังกล่าวนั้นคือร้านอาหารอิตาเลียนที่ชื่อว่าเทอรานีราซึ่งเป็นร้านอาหารชื่อดังของกาเบรียลจากเรื่อง Emily in Paris และแน่นอนว่ามีคนไปตามรอยซีรีส์นี้กันมากมาย อันเนื่องมาจากบรรยากาศสุดโรแมนติกของทางร้าน เรียกได้ว่าท่าทางอาหารมื้อนี้จะหวานหวานเลยค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ